สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสอง ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที สี่สิบ แรงค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์นะคะ อุปกรณ์มี สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ราคาจัดโปรนะคะ จาก สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดโปรเหลือเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ หากลูกค้านะคะ อยากได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ ก็จะเป็นราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้น แต่ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็จะเป็นอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ สภาพเดิมนะคะ สีสันเดิมค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ เบาะไม่ขาด ส่วนหลังเบาะนะคะ ก็มีรอยตามการใช้งานนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ สองพันหกร้อย ชั่วโมงใหม่เดิมแท้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน ห้าใบยี่สิบสอง ค่ะ ผาน ห้าใบยี่สิบสอง ผานตาช้างนะคะ ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน โครงผานก็สวยๆค่ะ ผาน ห้าใบยี่สิบสอง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะสำหรับ พี ที โอ พี ที โอ ยังเหลือเยอะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆค่ะ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเพิ่มเติมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่นะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เครื่องเดิมปั๊มเดิม เครื่องไม่ไอนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ หางไม่ตกนะคะ ลูกหมากก็แน่นๆค่ะ ขับเคลื่อนนะคะ สองล้อได้ สี่ล้อได้นะคะ ใช้งานได้ปกติพร้อมลุยพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้านะคะ อยากได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ใหม่นะคะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามค่ะ โทรติดต่อโทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่อง ที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ร้านเราค่ะจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ รถไถหลากหลายรายการนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะอยากเข้ามาทดลองขับก็ได้เลยค่ะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ